ค่ะ พาเด็กน้อยมาเล่นสนามเด็กเล่นนะคะ ชอบขี่ชิงช้า ชอบไหมวิลเลียม อู้ <laughs> ไม่ค่อยมีคนหรอก เด็กไม่เยอะ พามาเดินเล่นแล้วก็แวะ มาขี่ชิงช้าแป๊บนึง โอเคค่ะทุกคน ถ่ายนานไม่ได้นะคะ โทรศัพท์มันจะดับเพราะว่า อากาศ-3ตอนนี้ โอเคค่ะทุกคน บรรยากาศรอบๆนะคะ อากาศ-3นะคะตอนนี้ ถ้าถ่ายนานแล้วแบบ โทรศัพท์มันจะดับ โทรศัพท์เย็นแล้วมันก็จะดับเลยนะคะ เย้ นะคะ คนชอบขี่ชิงช้า โอเคค่ะทุกคน บ๊ายบาย